สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ครับตรงกับวันที่สิบสี่เนี่ยก่อนเกมมีอะไรน่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับก่อนเกมเนี่ยมันก็มีกระแสเรื่องของกลุ่มแฟนบอลที่อังกฤษนะฮะได้มีการเตรียมรวมตัวกันแล้วก็มีการประกาศนะฮะเรื่องของเชื่อมโยงไปที่ตระกูลเกลเซอร์ซึ่งเป็นเจ้าของทีมนั่นเองนะครับโดยที่ก็มีหลายๆกลุ่มนะครับแต่ว่ากลุ่มหลักๆเนี่ยก็มีกลุ่มแบบ เอ็ม ยู เอส ที นะฮะที่เราได้ทราบกันนั่นแหละเขาก็ได้มีการกล่าวหาตระกูลเกลเซอร์ว่าตระกูลเกลเซอร์เนี่ยกำลังใช้สโมสร Manchester United เป็นตัวประกันในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนื่องจากว่าตั้งแต่เกลเซอร์เนี่ยมีการประกาศขายแถลงการการขายสโมสรเนี่ยพอมันมีกลุ่มทุนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการแล้วเนี่ยเกลเซอร์ยังไม่ได้มีการให้คำตอบอย่างชัดเจนเลยตลอดเวลาเก้าเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือมีแต่แบบตอบรับเรื่องของข้อเสนอเท่านั้นแต่ยังแบบไม่ได้แบบมีการตอบรับเรื่องของการขายอย่างเป็นทางการทำให้การเทคโอเวอร์ของทางสโมสรเนี่ยตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่มีความคืบหน้ามากไปกว่านั้นเลยนะครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้แฟนบอลเนี่ยออกมารวมตัวกันหน้าสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดอีกด้วยนะครับก่อนเกมที่เราจะพบกับวูฟแฮมตันนะฮะก็เป็นการเรียกร้องเป็นการต่อต้านเกลเซอร์อย่างชัดเจนนะครับว่าคือคุณเนี่ยลังเลหรือคุณต้องการอะไรกันแน่คือแฟนบอลเขาก็อยากรับทราบมาแหละแฟนบอลในไทยเองก็ผมว่าก็ยังคิดแบบนั้นนะว่าคือเราต้องมีความชัดเจนได้แล้วคุณต้องการอะไรกันแน่สำหรับเกลเซอร์ถูกไหมครับคุณต้องการควบคุมสโมสรต่อไปคุณก็ต้องมีการอธิบายให้มันชัดเจนแล้วก็ในช่วงเวลาเก้าเดือนที่ผ่านมาที่คุณมีการประกาศขายสโมสรเนี่ยคุณก็ต้องอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับความตั้งใจคุณคืออะไรกันแน่นี่คือสิ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยอยากทราบนะครับเอาตรงก็คือจะขายหรือว่าไม่ขายเนี่ยถ้าเกิดขายก็รีบขายครับรีบให้มันแบบมีคำตอบที่มันชัดเจนออกมาชี้แจงแต่ถ้าเกิดไม่ขายเนี่ยก็อย่ายื้อครับเพราะว่าแฟนบอลก็รอนะฮะแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนไปเลยว่าจะเป็นอะไรอย่างไรนะครับทุกคนจะไม่ได้แบบว่ามีการติดตามกระแสเรื่องดังกล่าวอีกนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ขายเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยคุณโดนหนักกว่านี้แน่นอนครับสำหรับเกลเซอร์นะนี่คือเรื่องแรกที่เอามาฝากกันนะครับส่วนเรื่องของเบนจาแมงปาวานะครับก็มีกระแสข่าวออกมาล่าสุดเหมือนกันหลังจากที่ทางแมนยูยื่นข้อเสนอหนแรกให้กับบาเยิร์นแล้วก็โดนบอกปัดไปนะครับซึ่งทางเบนจาแมงปาวาเองก็ไม่อยากให้แมนยูเนี่ยหยุดเรื่องของการดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับโดยที่นักเตะเนี่ยก็พยายามผลักดันให้ดีลเนี่ยเกิดขึ้นให้ได้เขาต้องการย้ายไป Manchester United หรือว่าต้องการย้ายออกจากบาเยิร์นนั่นเองนะครับทางนักเตะเองก็พยายามผลักดันนะฮะแต่ฝั่งของแมนยูเนี่ยมันต้องเคลียร์เรื่องของ แนวรับที่มีอยู่ในทีมก่อน ก็พูดง่ายๆก็คือต้องมีการขายนักเตะออกไปก่อน ก่อนที่จะมีการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามา แล้วก็ข้อมูลของโซฟิยานอัมราบัตนะฮะก็มีรายงานจากฟิออเรนติน่านิวนะครับก็เป็นสื่อสายฟิออนั่นแหละเขาก็ได้มีการเล่นข่าวออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยคาดว่าน่าจะมีการยื่นข้อเสนอให้กับฟิออนะฮะซึ่งหลังจากจบการแข่งขันเนี่ยน่าจะมีบทสรุปเพิ่มขึ้นนะครับจริงๆเนี่ยข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยอย่างเป็นทางการให้กับฟิออในดีลของอัมราบัตเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนแต่ว่าแมนยูเนี่ยใช้เวลานานเกินคาดครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยขายนักเตะออกไปไม่ได้นะครับอย่างเช่นในรายของดอนนี่เนี่ยตอนแรกก็มีข่าวว่าเตรียมขายสุดท้ายเนี่ยก็มีการเจรจาแบบไม่ลงตัวดอนนี่ก็ยังไม่ได้ย้ายจนลากยาวมาถึงสัปดาห์นี้นะครับในรายของเฟสเนี่ยออกไปเพียงแค่คนเดียวนะฮะไหนจะมีในรายของแฮร์รี่แม็กไวร์ที่ตอนแรกบอกว่าเตรียมขายแล้วก็พร้อมขายแล้วนะฮะแทนว่าจะเสร็จสิ้นกันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายก็ลากยาวมาในช่วงสัปดาห์นี้อีกนะครับมันก็เลยมีผลกระทบในเรื่องของขาเข้าอย่างเช่นอาราบัตด้วยนะครับมันก็เลยเป็นการใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับคือตามข้อมูลเนี่ยเขาระบุชัดเจนนะครับว่าแมนยูเนี่ยยังคงเป็นทีมหลักทีมเต็งในการคว้าตัวอาราบัตนะฮะถึงแม้ว่าทางยูเวนตุสทีมดังจากลีกอิตาลีด้วยกันเนี่ยก็ให้ความสนใจอาราบัตเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มีการคาดว่าข้อเสนอดังกล่าวเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการหลังจากเสร็จศึกพบกับวูฟแฮมตันก็คือประมาณวันที่สิบห้าแล้วกันน่าจะมีคำตอบเพิ่มขึ้นไปนะฮะหลังจากนั้นนะครับส่วนเรื่องของทิศทางการซื้ออัมราบัตเนี่ยมันมีโอกาสสูงอยู่แล้วนะครับที่แมนยูจะได้อัมราบัตในราคาที่ไม่แรงนะฮะแล้วก็เข้ามาทดแทนพวกเฟร็ดหรือว่าพวกโดนี่ฟาดาเบกอาจจะเป็นแม็กโทเมเน่ด้วยก็ได้นะฮะที่มีข่าวย้ายทีมกันออกไปนะครับเว้นเสียว่าแมนยูจะมีความลังเลลังเลตรงที่ว่าไม่เอาอัมราบัตแต่ว่าไปเอาในรายของอาบาดูโอนาน่ามิดฟิลด์ของเอเวอร์ตันที่เพิ่งกลับมามีข่าวนะครับแล้วก็แมนยูเล็งกันเอาไว้ว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งรองลงมาจากอัมราบัตนั่นเองแล้วก็ยังมีในรายของแคฟเฟนตูรามของนีสที่มีข่าวว่าแมนยูก็มีการส่งแมวมองแล้วก็เล็งเอาไว้ว่านี่คือมิดฟิลด์ตัวเลือกของแมนยูเช่นเดียวกันนะครับประมาณนี้ครับนี่คือสื่อทางฝั่งอิตาลีเขาระบุข้อมูลกันออกมาก็รอติดตามกันส่วนในรายของเนย์มาร์นะครับที่กำลังมีกระแสข่าวเชื่อมโยงย้ายออกจากเปแอสเชแล้วก็มีการดึง Manchester United เราเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่ามีข่าวเชื่อมโยงด้วยเนี่ยนะครับตามมุมมองของดีนโจนนะครับนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็แฟนผีก็ถามกันเข้ามาแหละนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยเรามีโอกาสคว้าเนย์มาร์หรือเปล่านะครับจริงๆทั้งพวกแบบโรมาโน่แล้วก็นักข่าวดังๆเขาก็ให้ข้อมูลใกล้ๆกันนะครับว่าเนย์มาร์จะมาอังกฤษแล้วก็มาแมนยูเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากๆหรืออาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องบอกว่าเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยค่าจ้างเนี่ยแมนยูก็จ่ายให้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันสูงมากนะครับแมนยูมีปัญหาเรื่องของเม็ดเงินอยู่พอดีในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นชัดเจนนะครับว่าแมนยูเนี่ยไม่ร่วมวงแย่งชิงอย่างแน่นอนแต่ มันอาจจะลุ้นได้ก็ต่อเมื่อแมนยูมีการเทคโอเวอร์นะครับถ้าเกิดแมนยูมีการเทคโอเวอร์แล้วก็สถานะทางด้านการเงินของแมนยูมันดูดีขึ้นบางทีเนี่ยมุมมองของการคว้าเนียมามาสโมสร Manchester United เนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เกลเซอร์อยู่แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินเราก็ทราบกันดีว่าตอนนี้ลำบากเหลือเกินนะครับแค่ซื้ออัลราบัตในราคา ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเนี่ยแมนยูจะต้องมีการเคลียร์จะต้องมีการขายนักเตะหลายคนออกจากทีมก่อนนะฮะมันยังลำบากตรงนี้เลยนะครับแตกต่างจากบิ๊กทีมอื่นๆเนาะที่เขาก็มีเงินสดจ่ายได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องของการขายอะไรมากมายนะครับนี่คือประเด็นที่ชัดเจนเรื่องของเนียมากับแมนยูนะครับส่วนในรายของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเอริกเทนฮากเทนฮากก็ยืนยันนะครับว่าอองโตนี่มาร์ซิยาลเนี่ยจะพร้อมสำหรับเกมนัดแรกที่เราพบกับวูฟแฮมตันนั่นเองนะครับแล้วก็เรายังมีตัวเลือกอีกมากครับอย่างเช่นจาดอนซานโชที่สามารถเล่นศูนย์หน้าตัวเป้าได้อีกด้วยนะฮะรวมไปถึงแรดฟอร์ดที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับในช่วงพรีซีซั่นนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านั้นที่ทำได้ดีอยู่แล้วก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของเทนฮากที่ confirm เรื่องของมาร์ซิยาลในรายของราซูดฮอยรุนนะครับเทนฮากก็ยืนยันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเราจะไม่เร่งรีบกระบวนการการใช้งานฮอยรุนนะฮะถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะยังไม่มีฮอยรุนแต่ว่าเราก็มีทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็จัดการเกี่ยวกับตำแหน่งดังกล่าวได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่รีบร้อนครับมันคือเรื่องของการที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการฟื้นฟูเรื่องของสภาพร่างกายของฮอยรุนในการฝึกซ้อมจากนั้นก็มารอดูกันว่าเขาจะเข้าสู่เกมได้หรือเปล่านะครับมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับมันไม่เกี่ยวกับชัยชนะในตอนนี้ครับมันเกี่ยวกับชัยชนะในรูปแบบระยะยาวนะครับเรามีความมั่นใจอย่างมากว่าเราเนี่ยได้กองหน้าที่เหมาะสมเข้ามาแล้วนะครับเขาต้องการเวลาซึ่งตอนนี้เขายังไม่พร้อมจริงๆแล้วก็เราเนี่ยจะไม่ใจร้อนด้วยนะครับมันก็เลยโยงไปที่ประเด็นที่ตอนนี้ไม่มีฮอยลุนก็จริงแต่ว่าเรายังมีแรดฟอร์ดที่ทำได้ดีในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็ยังมีเจดอนซานโชที่ขยับเข้ามาแล้วก็ทำได้ดีในช่วงพรีซีซั่นและจะมีมาร์คซิยาลที่พร้อมใช้งานด้วยนะครับก็ประมาณนี้ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ทางเอริกเทนฮากให้สัมภาษณ์ชัดเจนนะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยต้องสู้เพื่อตำแหน่งของเขานะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นแนวรับที่มีศักยภาพมากพอที่เป็นกองหลังระดับ top class นะฮะแล้วก็เขาคือหนึ่งในตัวเลือกหลักของทีมทีมชาติอังกฤษนะฮะทำไมมันจะไม่ใช่เรื่องดีที่เขาจะอยู่กับทีมต่อไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองมากเลยนะฮะหลังจากนี้นะครับเมื่อเขาไม่มีความมั่นใจมากพอที่จะสู้เขาก็ต้องไปถึงตอนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องตัดสินใจแต่ผมเนี่ยมีความสุขที่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ในทีมนะนี่คือสิ่งที่ทางเทนฮากเน้นย้ำนะฮะก็ก้ำกึ่งนะคือถ้าเกิดคุณไม่สู้คุณก็ต้องไปแต่ถ้าเกิดคุณสู้ผมก็พร้อมให้โอกาสแล้วก็ คุณก็ต้องทำให้ดีเช่นเดียวกันด้วยในเรื่องดังกล่าวนะครับเรื่องของการเบียดขึ้นมาขึ้นสู่ทีมตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนกระแสข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีรายงานจากเทเลกราฟนะครับมีการระบุออกมาครับว่าเวสต์แฮมมีความมั่นใจมากขึ้นแบบเรื่อยๆว่าสามารถบรรลุข้อตกลงการคว้าตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์มาร่วมทีมได้นะฮะซึ่งแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอสามสิบล้านปอนด์สำหรับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับขั้นตอนดังกล่าวต่อจากนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวแล้วก็ออปชั่นต่างๆนั่นเองนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะฮะมันก็มีกระแสว่าแม็กไกวร์เองก็ลังเลนะในเรื่องของการย้ายทีมนะครับส่วนอีกทีมหนึ่งที่กำลังจ้องมองอยู่ก็คือแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยก็มีทีท่าว่าจะเข้ามาร่วมวงแย่งชิงในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ในเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็คือวิลล่ามีแนวรับที่ได้รับบาดเจ็บแบบหนักนะฮะก็เลยทำให้อาจจะมีการดึงแฮร์รี่แม็กไกวร์เข้ามาทดแทนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ลุ้นเหมือนกันส่วนเรื่องของแนวรับเพิ่มเติมนอกเหนือจากชองเคโตดิโบนะฮะแล้วก็เบนจามินปาวาก็คือฟิคาโยโทโมรินะครับก็มีนักข่าวอย่างรูดี้การ์ตินะฮะก็มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาว่าสำหรับฟิคาโยโทโมริเนี่ยแนวรับของเอซีมิลานอยู่ในความสนใจแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาทาบทามแนวรับรายนี้ของมิลานไปร่วมทีมก็ได้นะครับต้องบอกว่าฟิคาโยโทโมริเนี่ยพัฒนาขึ้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำได้ดีขึ้นหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเอซีมิลานในช่วงตั้งแต่ chelsea ปล่อยตัวมาแล้วกันแล้วก็ประสบความสำเร็จกับเอซีมิลานในระดับหนึ่งเลยหรืออาจจะมากเลยทีเดียวนะครับเขาเนี่ยก็มีทั้งเรื่องของความเร็วนะครับความแข็งแกร่งพัฒนาขึ้นในรอบด้านที่เกี่ยวข้องกับเกมรับนั่นเองนะฮะแล้วก็ช่วงวัยก็วัยเพียงแค่ยี่สิบห้าปีเท่านั้นมองได้ว่าโทโมริเนี่ยสามารถเป็นตัวแทนแบบระยะยาวของราฟาเอลวารานได้เลยทีเดียวแล้วก็สามารถดึงเงินเข้ามาแทนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้เลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามันก็มีปัญหาอยู่ก็คือถ้าเกิดแมนยูอยากได้โทโมริเนี่ยอาจจะต้องจ่ายในราคาที่สูงหน่อยในระดับหนึ่งนะฮะเนื่องจากว่าโทโมริมีสัญญากับเอซีมิลานจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นทางเอซีมิลานอาจจะมีการเรียกร้องราคาในระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ได้สูงจนเกินไปทำให้มันเป็นการโกงหรือว่าเป็นการยกเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเวอร์จนเกินไปไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะฮะนี่คือมุมมองของรูดี้กาเลตินะครับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับที่โอเคในระดับหนึ่งครับสำหรับโทโมรินะครับตามข้อมูลที่มีการระบุกันออกมาแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่โทโมริต้องพัฒนาก็คือความสม่ำเสมอเรื่องของฟอร์มการเล่นนั่นเองนะครับคือทั้งโทโมรินะครับเกฮีโตดิโบอย่างเงี้ยนะฮะคือมีอะไรหลายอย่างที่ทำได้ดีทั้งเรื่องของกายภาพทั้งเทคนิคที่โดดเด่นมากมายประสบการณ์ก็เยอะทั้งๆที่อายุก็ยังไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าประสบการณ์เนี่ยนำอายุไปละนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่แนวรับเหล่านี้ที่เป็นข่าวกับแมนยูต้องปรับปรุงก็คือความต่อเนื่องนั่นเองนะครับมันก็เลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะแต่ว่าต้องมา พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ต้องหาความสม่ำเสมอให้ได้ จุดอื่นๆก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะฮะ ก็เป็นกระแสข่าว gossip ที่เล่นกันออกมาด้วยนะครับ แล้วก็ในรายของดีน เฮนเดอร์สันนะครับ เอริก เทนฮาก confirm เองนะครับว่าตอนนี้ดีน เฮนเดอร์สันจะอยู่กับทีมต่อไปในตอนนี้นะนะครับ แล้วก็เราเนี่ยมีกลุ่มผู้รักษาประตูที่แข็งแกร่งครับ ก็คือมีอังเดรโอนาน่า มีดีน เฮนเดอร์สัน แล้วก็ทอมฮีตันนะครับ ส่วนเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เขาก็ได้ผู้รักษาประตูรายใหม่ไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะเอาดีน เฮนเดอร์สันเนี่ยไปเสริมเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ แล้วก็บทสัมภาษณ์สุดท้ายของเอริก เทนฮากที่ให้สัมภาษณ์มาก็คือเรื่องของการเสริมทัพนะครับ เทนฮากยอมรับนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการให้ทีมเซ็นสัญญาเพิ่มเติมในช่วงตลาดรอบนี้อีกนะฮะ หรือว่าสรุปกันง่ายๆก็คือก่อนที่ตลาดซื้อขายเนี่ยจะปิดตัวลงนั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เป็นความต้องการของผู้จัดการทีมหลายๆคนแหละ ถ้าเกิดคุณไปถามผู้จัดการทีมหลายๆคนเนี่ยแน่นอนครับว่าก็น่าจะมีการตอบเป็นในเสียงเดียวกันว่าเราต้องการมากกว่านี้ นี่คือสิ่งที่เทนฮากคอมเมนต์นะครับ แล้วก็คาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงกันในเกมคืนนี้ครับ มีระบบการเล่นที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ จากสื่อเจ้าเดิมอย่าง เอ็ม อี เอ็น นะครับ เอ็ม อี เอ็น ก็มีการคาดการณ์กันออกมาครับ ก็คือผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นโอนาน่านะครับ แนวรับเนี่ยเป็นเดียโกดาโล ราฟาเอลวาราน มาร์ติเนสนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นลุคชอ ส่วนกองกลางเนี่ยมีคาเซเมโร มีเมสันเมาส์ แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดส แล้วก็แนวรุกเนี่ยเป็นแอนโทนีแรดฟอร์ด แล้วก็กานาโชนะครับ แผนที่สองครับก็คือมีวันบิซาก้าเพิ่มมันเข้ามานอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับแผนแรกหมดเลยนะครับ แล้วก็แผนที่สามก็เหมือนกันหมดนะครับ สามแผนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นระบบที่คล้ายๆกับเกมที่เราเนี่ยพบกับลองนะฮะ คือถ้าเกิดในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยผมมองว่าแผนเนี้ยน่าจะเป็นตัวจริงมากที่สุดนะครับ ก็คือดาโลนั่งไปแล้วก็วันบิซาก้าเพิ่มเข้ามาเปลี่ยนแค่จุดเนี้ย แล้วก็จุดอื่นๆเนี่ยก็อย่างที่เราได้เห็นกันครับ สามแนวรุกก็เป็นกานาโช แรดฟอร์ด อันโตนีที่ทำได้ดี สามแดนกลางก็คาเซเมโร่ บรูโน่ แล้วก็เมสันเมาส์นะครับ แล้วก็สี่แนวรับวันบิซาก้า วาราน มาร์ติเนส ลุคชอ แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นองเดรโอนาน่านั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ